สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าดูแล้วหิวครับ หิวข้าวครับผม ก็เลยจะมากินข้าว มีผัดตับนะครับ อ่ะเห็นไม่ชัด ก็คือเมนูคือผัดตับนะครับ ผมขออนุญาตใส่จานเลย แล้วก็มีแกงส้ม แล้วก็ไม่ให้เสียเวลานะครับ มา มาร่วมกันกินข้าวดีกว่า อืม แกงส้มครับ อืม อืม ยอดมะพร้าวอ่อนครับ อืม อืม อร่อย อร่อยจริงๆไม่จกตาครับ ช่อง YouTube ช่องนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ชื่อช่องว่า ดูแล้วหิว อือหือ มากินกลางดึกซะด้วย บางคนอาจจะแบบว่ายังไงอะ มันท้องลั่นอะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แกงส้มเนี่ยภาษาใต้เขาเรียกแกงเหลืองนะครับ อืม อืม อร่อยครับ พอดี ยังไม่ได้กินข้าวเลย มากินตอนดึกนะครับ นี่ก็ประมาณตีสองเกือบเกือบจะครึ่งแล้วครับ อืม ใครบังเอิญผ่านมาเจอคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป สำคัญสำคัญของช่องนี้ อร่อยครับ ไม่จกตาด้วย อืม ถูกใจมากเลยครับคืนนี้ ช่องนี้ก็เพิ่งเปิด ช่องนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับ วันที่เปิดก็คือวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อ่า อืม อืม ที่ผมเอี้ยวตัวไปเนี่ย ไปตักแกงส้มครับ มาราดข้าว อื้อหือ เข้มข้นอร่อยจริงๆ ถึงใจไม่จกตาครับ อืม อืมอร่อยครับ เนี่ยให้ดูเลย มันคือ ยอดมะพร้าวอ่อนครับ ปลานี่แน่นๆเลยครับ อย่างแรกเลยต้องบอกว่า อร่อยจริงๆไม่จกตาครับ อืม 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 คำสุดท้ายดีกว่าครับ อืม อืม เผ็ดอร่อยมากครับ เป็นเมนูอาหารใต้ที่ชอบกินมากๆเลยนะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่า ดูแล้วหิวครับ ถ้าใครไม่หิวก็กราบขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูแล้วหิวนะครับก็ กราบขออภัยเหมือนกันละครับ เพราะไม่ได้มีเจตนารมณ์จะทำร้ายให้เพื่อนๆรู้สึกแย่นะครับ ก็โอเคนะครับยาวมาพอสมควรแล้ว พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับ ช่องนี้กินแล้วอร่อยไม่จกตาครับ ดูแล้วหิวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ